วันนี้เฟิร์นจะมาแชร์ทริคการจัดกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นง่ายๆกันค่ะ ทริคง่ายๆเลยคือการจัดเตรียมชุดไว้เป็นเซตไว้ใส่ในแต่ละวัน เพื่อความสะดวกในการใช้งาน และเพื่อประหยัดเวลาในการแต่งตัวเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ หรือถ้าเพื่อนๆยิ่งจัดชุดเซตคุมโทนได้ยิ่งดีเลยค่ะ ลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ นี่คือตัวอย่างชุดเซตทั้งหมดในแต่ละวันที่เฟิร์นจะใส่ไปเที่ยวกันค่ะ วันแรกเราก็จะใส่ชุดเซตยีนกันนะคะ ส่วนวันที่ 2 เราจะเลือกคุมโทนเป็นโทนสีน้ำตาล ชุดอาจไม่ตรงปกนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และส่วนวันที่ 3 เราก็ยังคุมโทนเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราไปเที่ยวสวนสนุกเพื่อให้เข้ากับสถานที่และบรรยากาศ ส่วนวันที่ 4 เราก็คุมโทนเป็นสีครีม สีดำนะคะ วันที่ 5 เราจะใส่ชุดเป็นคุมโทนสีดำกันค่ะ วันที่ 6 ตั้งใจใส่เป็นโทนสีขาว แต่ว่าอาจจะไม่ตรงเล็บเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราเตรียมชุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาชุดของเราเนี่ยที่จัดไว้เป็นเซตๆเตรียมใส่ถุงสุญญากาศ การจัดเตรียมชุดเซตไว้แบบนี้นะคะ ง่ายต่อการแต่งตัวเวลาไปเที่ยวมากๆเลยค่ะ แถมยังช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการแต่งตัวในการไปเที่ยวด้วย ส่วนเครื่องดูดสุญญากาศนะคะเฟิร์นก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนเขามีแบตภายในตัวเพื่อประหยัดในการพกพาแล้วก็ในการใช้งานด้วยค่ะ เพราะว่ากำลังไฟที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่มีกำลังไฟเท่ากับบ้านเรา หลังจากที่เราดูดสุญญากาศเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ากันค่ะ และถ้าเพื่อนๆกลัวลืมว่าชุดไหนจะใส่วันไหนนะคะ สามารถใช้โพสต์อิทหรือว่าเอาปากกาเมจิกเนี่ยมาเขียนไว้ได้เลยนะคะ ว่าวันนี้ใส่วันที่เท่าไหร่เพื่อกันลืมค่ะ เพื่อนๆลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะเพื่อพื้นที่ในกระเป๋าของเพื่อนๆเนี่ยจะประหยัดมากขึ้น แล้วก็จุของได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่ทริปที่เฟิร์นจะไปนะคะ ได้น้ำหนักกระเป๋าถึง 23 กิโล คนละ 23 เลยนะคะ ทั้งขาไปและขากลับ ขนาดกระเป๋าของเฟิร์นนะคะ เป็น 29 นิ้วทั้ง 2 ใบเลย ดูในรูปในคลิปวิดีโอน้ำหนักกระเป๋าเหมือนจะเยอะนะคะ แต่พอชั่งจริงๆเนี่ยได้แค่ 18-19 โลเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆในการจัดกระเป๋าไปเที่ยวต่างประเทศ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการจัดกระเป๋าไปเที่ยวต่างประเทศ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อง Junie Happy อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะว่าพวกเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันยังไง